โลกเทคโนโลยีในอดีต เรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอดีตบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันหก นะครับ นี่คือวันที่คุณ Jack Dorsey นะครับผู้ก่อตั้ง Twitter ได้ทำการส่งทวีตทวีตแรกของโลกนี้ขึ้นไป และเป็นจุดเริ่มต้นของโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Twitter และอีกวันหนึ่งครับ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นี่คือวันที่บริษัท Intel ได้ทำการเปิดตัว ซี พี ยู รุ่นใหม่ ซี พี ยู Intel Pentium มาเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มต้นจาก ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก่อนนะครับ ใครเคยใครชอบเล่น Twitter บ้าง นี่ปี สองพันหก เนี่ยนะฮะวันนี้เลยเป็นวันเริ่มต้นของโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Twitter นะครับ คอนเซปต์ของ Twitter เนี่ยคุณ Jack Dorsey ที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ เขาประกาศเอาไว้ว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ คือเรามีแค่โปรแกรมแชท เรายังไม่มีโปรแกรมที่เราสามารถส่งข้อมูลออกไปหาคนเยอะๆได้ เวลาเราจะแชทเราก็แชทแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรืออย่างมากเราก็อยู่ในกลุ่มแชทใช่ไหมฮะกลุ่มแชทจะมีกี่คนก็ต้องอินไว้เข้ากลุ่มจะต้องมีการจัดกลุ่มรวมกันนะฮะคือต้อง connect เชื่อมต่อเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันถึงจะสื่อสารรวมกันได้ใช่ไหมครับ แต่ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่แนวคิดของการส่ง เอส เอ็ม เอส หาคนทั้งโลกเออคุณแจ็คดอร์ซี่บอกว่า Twitter เนี่ยมันเป็นเหมือนการส่ง เอส เอ็ม เอส หาคนทั้งโลก เพราะว่าหลักการมันคล้าย เอส เอ็ม เอส มากครับ Twitter ในยุคแรกๆเนี่ย แนบรูปก็ไม่ได้ แปะลิงก์ก็ไม่ได้ ได้แค่ตัวหนังสือเลยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ เหมือนกับการส่ง เอส เอ็ม เอส หรือการส่งโทรเลขหาคนทั้งโลก <laughs> มันเป็นการยิงออกไปเลยนะฮะยิงออกไปกว้างๆ ซึ่งมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลกมากนะฮะยุคนั้นเนี่ยผมว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ เรายังเล่นฮิห้ากันอยู่ใช่ไหมฮะไฮไฟ <laughs> เรายังเล่น เอ็ม เอส เอ็น กันอยู่ เรายังเล่นเว็บ ไดอารี่กันอยู่ ซึ่งมันก็ยังเป็นรูปแบบเก่าๆอยู่นะฮะการส่ง Twitter เพื่อให้คนที่ follow เราแล้วมาอ่านเจอเนี่ย นะฮะมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าเอ๊ะ แล้วใครอ่ะใครจะได้รับข้อความนี้บ้างนะฮะก็งงกันไปหมดนะฮะคอนเซปต์มันยังงงๆอยู่ตอนที่พวกผมเล่นตอนนั้น ก็งงๆกันอยู่ ผมนี่ รหัส Twitter ในยุคแรกเนี่ยรหัส หกแสนนะครับเป็นคนที่ หกแสนกว่าของโลก <laughs> ยังไม่ถึงล้านอ่าเราก็ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นนะครับอาจารย์สุประเดชนี่ สี่แสนกว่าลิปมินล่าชื่อลิปมินล่า ส่วนของผมนี่คือ Shark Shows เออคำว่า Shark Shows เนี่ยมาจากเนี่ย Twitter นี้เลย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันหก คุณแจ็คดอร์ซี่ส่งทวีตแรกออกไปครับ just setting up my Twitter อ่าอันนี้คือคำแรกที่เขาส่งไปเป็นข้อความสั้นๆว่ากำลัง set up ระบบ Twitter อยู่นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ทวีตข้อความอีกข้อความหนึ่งตามมาครับ inviting co-worker <laughs> เหมือนกับว่าแบบ ชวนชวนคนเข้ามานะฮะเชิญชวนคนที่จะมาร่วมงานกับเขาในอนาคตนะฮะเหมือนแบบพยายามประกาศตัวนะฮะ แล้วในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แจ็คดอร์ซี่ได้ทำการเปิดประมูลทวีตแรกของเขาในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที เดี๋ยวนะทวีตมันทวีตไปแล้วแล้วมันก็เป็นชื่อของแจ็คดอร์ซี่ มันเอามาทำเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ด้วยเหรอครับ แล้วมันเอาไปให้คนอื่นได้ด้วยเหรอแล้วเวลาเราอธิบายเราจะอธิบายไง ทวีตแรกเนี่ยของแจ็คดอร์ซี่ทุกวันนี้เป็นของคุณแจ็คดอร์สัน ได้ด้วยเหรอ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยนะมันดูไม่ค่อยไม่ค่อยสดไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ นะฮะเขาไปประมูลผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Vulnerable ครับนะฮะ ผู้ชนะคือคุณซีน่าเอสตาวี เป็น ซี อี โอ ของ Bridge Oracle นะครับ ประมูลไปในราคา สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เก้าสิบ ล้านบาท โอ้โห สุดยอด โดยคุณแจ็คดอร์ซี่ก็จะนำรายได้ในการประมูลนะครับ ทวีตแรกของเขานี้นะครับ เอาไปแปลงเป็นบิตคอยให้หมดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คืออะไร แล้วก็เอาไปบริจาค อ๋อ เอาบิตคอยไปแปลงก่อน ไปแปลงเป็นบิตคอยก่อน เผื่อมันมูลค่าเพิ่มนะฮะ แล้วไปบริจาคให้องค์การการกุศลที่ชื่อว่า Give Directly Africa Response นะฮะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ในทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่ง อ่ะก็แปลกๆดี เอ็น เอฟ ที เนี่ยบ้านเราฮิตอยู่พักหนึ่งแล้วก็ล้มเหลวตลาดวายกันไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ใครที่ยังเล่น Twitter อยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องไปหาแล้วนะครับชาร์กโชว์นะฮะ เลขรหัส หกแสน กว่าไม่ได้เล่นนานแล้วน่าจะโดนฝรั่งรัสเซียยึดไปนานแล้ว <laughs> เข้า account ตัวเองไม่ได้นานแล้ว ถัดมาครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม อันนี้เมื่อไม่นานมากนี้นะฮะ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นี่คือวันที่บริษัท Intel นะครับ ได้ทำการเปิดตัว ซี พี ยู รุ่นใหม่ แล้วเป็นการเปลี่ยนชื่อ ซี พี ยู นะครับ จากเดิมเนี่ยออกมาแรกๆเรียกกัน อ่า สองแปดหก สามแปดหก สี่แปดหก ใช่ไหมครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ ซี พี ยู ของ Intel เปิดตัวมาในชื่อ Intel Pentium นี่ ถือว่าเป็นยุคใหม่ของ ซี พี ยู บนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ซี พี ยู Pentium รุ่นแรกเนี่ยเปิดมามีความเร็ว หกสิบ และ หกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ เมกะเฮิรตซ์ครับ ไม่ใช่กิกะเฮิรตซ์ <laughs> ทุกวันนี้ ซี พี ยู เราว่ากันแบบ โอ้โห สี่จุดห้า ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ใช่ไหมฮะ ซี พี ยู Pentium ตัวแรกวันนั้น หกสิบ เมกะเฮิรตซ์ครับ มีทรานซิสเตอร์อยู่ประมาณสามล้านหนึ่งแสนตัวนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงหน่วยความจำได้สูงสุด สี่ กิกนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเกรดสำคัญเลยนะครับของวงการ ซี พี ยู คอมพิวเตอร์นะครับ มันเป็นการออกแบบแบบ Super Scalar Architecture นะครับ ซึ่งสามารถทำให้ตัว ซี พี ยู เนี่ยประมวลผลหลายคำสั่งได้นะฮะในแต่ละรอบนาฬิกา คือ clock cycle เนี่ยนะฮะ การวิ่งของข้อมูลเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยมันจะเรียกเป็น clock cycle นะฮะ ในหนึ่งรอบเนี่ยมันสามารถเอาคำสั่งหลายคำสั่งเข้าไปเรียงกันได้ เพราะว่ามันมีทรานซิสเตอร์เยอะ ทรานซิสเตอร์หนึ่งที่สามารถรับ สมมุติเรารับ input เข้ามาใช่ไหมครับ เรา decode ออกมาเป็นเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ เราวางลงไปในทรานซิสเตอร์ในแต่ละบล็อกเนี่ยสมมติมีสามล้านหนึ่งแสนตัว เราวางลงไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีพื้นที่ว่าง ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า super scalar ก็คือถ้าพื้นที่ที่เหลือเนี่ยนะฮะยังต้องสามารถยังสามารถใส่โค้ดลงไปได้อีกในคำสั่งต่อไป ไอตัว pipeline เนี่ยมันจะแยกออกมาแล้วเป็นอีกชุดคำสั่งหนึ่งแล้วปูลงไปเลย พอนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ซี พี ยู ถึงต้องมีทรานซิสเตอร์เยอะๆนะฮะเพราะว่าทรานซิสเตอร์ที่เยอะมันก็จะทำให้เราสามารถทำงานซ้อนคำสั่งกันได้ แต่การจะซ้อนคำสั่งได้ขนาดนั้นนะฮะ ซี พี ยู ต้องมีความเร็วในการประมวลผลนะครับ นี่คือก้าวกระโดดของความเร็วในการประมวลผลเลยนะฮะ เห็น หกสิบ เมกะเฮิรตซ์นี่อย่าไปดูถูกเขานะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ สี่แปดหก นี่นะครับ มีความเร็วแค่ สิบหก เมกะเฮิรตซ์แค่นั้นเองนะสูงสุดของ สี่แปดหก คือ ห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์พอมาถึงนี่ โอ้โหก้าวกระโดดเลยนะฮะ เป็น หกสิบ เมกะเฮิรตซ์แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยของตระกูล ซี พี ยู Pentium เนี่ย เป็นครั้งแรกของหน่วยประมวลผลกลางที่มี Cache Level หนึ่ง Cache Level หนึ่ง คืออะไร คือเวลาเรา input ข้อมูลมาจากคอมพิวเตอร์ รับจากอะไรก็ตาม คำสั่งทั้งหมดนะครับ มันจะมาตกอยู่ที่แรมใช่ไหมฮะ แรมเนี่ยจะต้องค่อยๆเรียงคำสั่งเข้าไปใน ซี พี ยู เพื่อให้ ซี พี ยู เนี่ยถอดรหัส แล้วก็แปลคำสั่งนั้น แล้วก็แปลงทั้งหมดเป็นคำตอบส่งกลับออกมา การมี Cache Level หนึ่ง ก็คือการใส่ Memory ที่มีความเร็วสูงนะครับ นั่นก็คือ ดี RAM นั่นเอง Dynamic RAM นะครับ Cache ก็คือ Dynamic RAM ครับ ยัดเข้าไปในฝังเข้าไปใน die ซี พี ยู เลย เพื่อที่ว่าเวลา RAM รับคำสั่งมาแล้ว มันอาจจะมีคำสั่งอื่นซ้อนอยู่ RAM สามารถส่งคำสั่งหน้าสุดหรือคิวแรกสุดเนี่ยเข้ามารอไว้ที่ Cache Level หนึ่ง หรือ ดี RAM ตัวนี้ได้เลย แล้วพอ ซี พี ยู ประมวลผล execute ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็สามารถถ่ายคำสั่งจาก Cat Level หนึ่ง ลงไปที่ตัวทรานซิสเตอร์ได้เลยนะครับ มันก็จะสามารถ decode แล้วก็ execute ได้อย่างทันท่วงที มันเพิ่มประสิทธิภาพมากครับ ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ Intel และก็ เอ เอ็ม ดี แข่งกันมาก ใช่ไหมฮะ ถ้าใครเคยดูศึกสงคราม ซี พี ยู นาโนเมตรของเราไม่เท่ากัน คุณจะรู้ดีว่า Intel ก็คือลูกหม้อของ Fairchild Semiconductor เอ เอ็ม ดี ก็คือลูกศิษย์ที่เหลือของ Fairchild Semiconductor แยกออกมาจาก Fairchild Semiconductor คล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็มาเปิดบริษัททำแรมทำอะไรเงี้ยทำไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะ Intel เนี่ยโชคดีนะครับ ได้สิทธิ์ในการทำ ซี พี ยู ให้กับ ไอ บี เอ็ม นะครับ แต่ทีนี้ ไอ บี เอ็ม เนี่ยเขากลัวว่า Intel เนี่ยจะเป็นผู้ผลิตหลัก ซึ่งเขาอ่ะจะต้องจำยอมเพราะว่าเขาไม่มีตัวเลือกอื่น เขาก็เลยต้องการที่จะมีทางเลือกเพื่อไม่ให้ Intel เนี่ยบีบบังคับเขาได้ หรือว่า Intel เนี่ยเล่นแง่เขาได้ เขาก็เลยทำสัญญากับ Intel ว่าคุณจะต้องมีอีกบริษัทหนึ่งที่มารับงานแบบเดียวกับคุณ แล้วทั้งสองอันเนี้ยเพื่อป้องกันซึ่งกันและกัน ก็กลายเป็นบริษัท เอ เอ็ม ดี ครับที่เข้ามารับงานนี้ แล้วก็ได้สิทธิ์ในการผลิต ซี พี ยู ให้ ไอ บี เอ็ม ด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกตระกูล เอ็กซ์ แปดหก เนี่ยนะฮะ Intel เป็นคนคิด แต่ เอ เอ็ม ดี มาผลิตด้วย ก็เลยต้องจำใจครับ Intel นี่จำใจต้องยกสถาปัตยกรรมเปิดเผย เพื่อให้ เอ เอ็ม ดี ผลิตให้ด้วย ตรงนี้แหละที่มันทำให้เกิดการแข่งขันกันตั้งแต่ในยุคนั้นครับ ก็ สองแปดหก สามแปดหก เนี่ยนะฮะ ทั้ง เอ เอ็ม ดี และ Intel เนี่ยก็ต่างพยายามพัฒนาเทคโนโลยี ซี พี ยู ของตัวเอง เพื่อให้เก่งกว่าคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับ Intel เนี่ยถึงกับไปฟ้องศาลเลยนะครับว่าทุกครั้งที่เขาพัฒนาอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะได้สิทธิ์ในการผลิตให้ ไอ บี เอ็ม เหมือนกันเนี่ยนะฮะ แต่ทำไม เอ เอ็ม ดี ถึงมีเทคโนโลยีแบบเดียวกันตามหลังมาทุกครั้ง ใช่ไหมฮะ Intel ออก สามแปดหก นะ เอ เอ็ม ดี ก็มี สามแปดหก หลักการเดียวกันเลย อาจจะ reverse นะฮะ engineering เล็กน้อยอะไรเงี้ย ใช้หลักการคล้ายๆกัน จนถึง สี่แปดหก เนี่ย ตรงเนี้ย Intel ก็รู้สึกว่ามีปัญหามาก ก็ไปฟ้องร้อง ศาลก็เลยบอกว่าคำว่า สี่แปดหก เนี่ย คุณคุณยึดเป็นของคุณคนเดียวไม่ได้ มันเป็นสถาปัตยกรรมที่ทุกคนควรจะได้ใช้ Intel ก็แพ้ในการฟ้องร้องครั้งนั้นไป ใช่ไหมฮะ เอ เอ็ม ดี ก็ฮ่าพังงาดเลยเฮ้ยเรามีสิทธิ์ทำโว้ย ไม่มีใครมาห้ามเราได้ เราก็ทำนะฮะ ในขณะที่ เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะฮะกำลังคิดว่าเดี๋ยวเราจะออกรุ่น ห้าแปดหก ก่อน Intel เลยนะ หาว่าเราเลียนแบบดีนะ สี่แปดหก นี่เราออกตามหลัง ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเป็นฝั่ง เอ เอ็ม ดี น่าจะเป็น ดี เอ็กซ์ สี่แปดหก ดี เอ็กซ์ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ เอ็ม ดี เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวเราออก ห้าแปดหก ก่อนเลย เราชิงออกก่อนจะได้ไม่หาว่าเราเลียนแบบนะครับ นี่แหละครับ Intel บอกว่า <laughs> นายไม่มีทาง นะนายไม่มีทางได้ใช้ ห้าแปดหก ก่อนเรา เพราะเราจะไม่ใช้ ห้าแปดหก เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Intel Pentium นี่แหละครับ คือจุดกำเนิดที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะฮะโอ้โหสนุกสนานนะฮะไปดูต่อเอาในพอดชาร์ตนาโนเมตรของเราไม่เท่ากันนะฮะ แต่ว่าเนี่ย ยี่สิบสอง มีนาคมนะฮะ หนึ่งเก้าเก้าสาม Intel Pentium กำเนิด โอ้โห ยุคนั้นนะ สมัยที่ผมกำลังจะย้ายมาเครื่อง Mac จากมาไอตัว พี ซี ใหม่ๆ เดินตามห้างเนี่ย โอ้โห Pentium หนึ่งร้อยหกสิบหก เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเป็นรุ่นหลังๆแล้วนะ โอ้โห รุ่นนั้นนะฮิตมาก แล้วเริ่มมีแบบว่ามีกราฟิกชิปบนเมนบอร์ดใช่ไหมเริ่มเล่นเกมได้นะฮะ คอมพิวเตอร์ พี ซี เริ่มมีเกมให้เล่นได้นะฮะเกมยิงเกม Doom เกมอะไรสมัยก่อนเนี่ยเกมแบบกราฟิกแบบเหลี่ยมๆอ่ะนะฮะเริ่มมาแล้วตอนนั้นนะฮะ Pentium หนึ่งร้อยหกสิบหก เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยสุดยอดตัวนั้นดังมากๆ เกิดขึ้นในวันนี้ครับนะฮะอ่ะพรุ่งนี้ติดตามชมนะครับ พอดชาร์กสุดสัปดาห์นี่มาแน่นอนพรุ่งนี้รอชมได้เลย